คนเลยมองว่าเป็นการเมืองหรือเปล่าเช่นภูมิใจไทยครองเสียงสภาสูงสีสายสีน้ำเงินอำนาจต่อรองมากขึ้นเช่นเหตุการณ์ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เขาใหญ่เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำให้เพื่อไทยถอยกลับลำมันเป็นการแพ้เกมการเมืองภูมิใจไทยหรือเปล่า
อันนี้เราก็ไม่ต้องพูดกระแดะแสดงละครกันโกหกกันนะ พี่ว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอาทิตย์ทองของคนชื่ออนุทินชาญวีรกูลเลย
โอ้คนแซวขาขึ้น
โอ้จริงๆเขาขึ้นมานานแล้วนะ
ตกลงจริงไหมสองประเด็นนี้มีส่วนทำให้เพื่อไทยกลับลำไหม
พี่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นพี่ว่า หนึ่งแน่นอนมันมีการที่คุณทักษิณชินวัตร เราจะพูดยังไงก็ได้เนี่ยนะคนไทยจะมองซ้ายมองขวาไงก็ได้เราต้องเข้าใจว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับมันอยู่ในภายใต้การควบคุมหรืออำนาจของคุณทักษิณ นะงั้นลูกสาวคงไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคหรอกอันนี้เราต้องเลิกคือพี่ไม่เข้าใจคนไทยอ่ะไม่พูดกันจริงๆไปเลยมานั่งกระแดกกันอยู่ได้ใช่ไหม คุณทักษิณยกทีมไปเจอคุณอนุทินที่แรนโชชานวีเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ธรรมดา ไอ้เขาจะไปตีกอล์ฟร้องเพลง พี่ก็เชื่อว่าทำสิ่งนั้นสนุกสนานไหมพี่ก็เชื่อว่าสนุกสนานแต่จะพูดว่าไม่มีการคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้กันเนี่ยอันนี้ก็เกินไป นะแต่อันนี้ให้ชัดเจนนะอันนี้ก็ต้องอันนี้จากอินไซต์เลยนะ คุณทักษิณไม่ได้ยกทีมไปนะเป็นการเชิญจากคุณอนุทินอันนี้ผมเข้าใจผิดนึกว่าคุณทักษิณไปหาคุณอนุทินคุณอนุทินได้เชิญมานานแล้วว่ามาสิครับท่านก็เคยรับเชิญอันนี้มาก็มาพอดีอาทิตย์นี้ มาทำไม จะบอกว่ามาอยู่ดีเชิญมาตั้งนานแล้วทำไมมาตอนนี้ก็คงจะเกี่ยวข้องกับการที่สว กลายเป็นสีน้ำเงินขึ้นมาและอย่าลืมนะ500,000 ล้านผ่านไม่ได้นะ ถ้าสวมายกมือให้ นะพี่ไม่อยากจะบอกว่าเรียวหรือไม่เรียวแต่มันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเขาบอกว่า ถ้าเราเห็น เหมือนกับเป็ดอะนะแล้วเป็ดมันเดินอยู่อ่ะมันคงเป็นเป็ดอ่ะมันคงไม่เป็นไก่อ่ะนะ อันที่สามก็แน่นอนใช่ไหมเรื่อง ภูมิใจไทยคุมสวภูมิใจไทยตอนนี้ก็คืออยู่ในภาวะใช่ไหมครับที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีสิ่งที่ประชาชนอีกหลายคนที่ก็ไม่เห็นด้วยเรื่องที่จะเอากัญชากลายไปเป็น ยาเสพติด งั้นเรื่องพวกนี้แน่นอนแต่ถามว่า เพราะเขาใหญ่อย่างเดียวทุกอย่างพลิกล็อกเลยไหมพี่ไม่เชื่อหรอกมันมีหลายๆอย่างที่มา ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้น
แต่ก็ไม่ปฏิเสธว่ามันมีส่วน
พี่ตอบแทนไม่ได้ว่าเปิดไปแต่ถ้าพี่เป็นประชาชนคนหนึ่งและพี่มีตาสองตา พี่มองเข้าไปเนี่ยจะบอกว่าไม่เกี่ยวข้องเลยเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้แต่ก็โชว์ให้เห็นไง ว่าอำนาจของภูมิใจไทย อย่าลืมนะว่าในประเทศไทยเนี่ยมันมีนายกรัฐมนตรี กับมีรัฐมนตรีกระทรวง ต้องรับว่ากระทรวงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนี่คือกระทรวงอะไร
มหาดไทยครับ
ถูกต้อง ใช่ไหมครับก็ถูกต้องงั้นวันนี้ ภูมิใจไทยเนี่ยหนึ่งคุมกระทรวงมหาดไทย สอง เราไม่บอกว่าคุมสวนะเพราะสวมันต้องไม่มีการเมืองนะ
<laughs> เอาไหนบอกว่าให้พูดกันจริงๆทางการเมือง
พี่ชัดเจนไหม นะชัดเจนไหมนะงั้นก็ถึงบอก
มีมหาดไทยในมือมีสวในมือพูดกันตรงๆ
แล้วก็ให้แฟร์นะเป็นทำไมภูมิใจไทยถึงมีอำนาจ เพราะภูมิใจไทยเป็นพรรคเดียวที่สสไม่แตก ดูพรรคประชาธิปัตย์สิแตก ดูก้าวไกลเส้นที่พี่ให้แฟร์นะพี่เขารู้จักกับพรรคก้าวไกลเยอะถามว่าวันนี้หัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยคุมสสก้าวไกลได้ทุกคนไหม ก็ไม่ได้ นะพี่เคยเจอวิโรจน์พี่ถามวิโรจน์ถามจริงรู้จักสสทุกคนในก้าวไกลไหมก็ ไม่แน่ใจพี่ นะงั้นภูมิใจไทยที่เขาเด่นเนี่ยคืออะไรเพราะสสเขาไม่แตกแถว เขามีผู้นำที่ชัดเจน ที่นำพรรคไปได้ นะทุกคนก็บอกว่าโอ้งั้นอนุทินจะเป็นนายกคนหน้าไหม ใช่ไหมอันนี้พูดได้ชัดเจนให้ประชาชนเลยนะครับไม่เป็นเพราะไม่เป็นเขามีอำนาจมากกว่า
เท่าที่รู้จักเพื่อนคนนี้ ไม่อยากเป็น
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวฟังพี่ดีๆนะถ้าพี่เป็นคนที่แนะนำคุณอนุทิน
โอเค
เป็นทำไม ถ้าเป็นปุ๊บเนี่ยคุณต้องกลายเป็นลูกน้องพรรคเพื่อไทยเลยนะ เพราะยังไงสสคุณก็ไม่เยอะเท่าเขา
ครับ
แต่วันนี้เพื่อไทยต้องจีบคุณนะ เพราะไม่มีคุณเนี่ยเพื่อไทยก็อยู่ไม่รอดนะ งั้นพี่จะยินดี ไปรับตำแหน่งเบอร์หนึ่งแต่กลับไปเป็นขี้ข้าพรรคเขาเนี่ยทำไมโดยที่วันนี้มันเทียบเท่ากันนะ วันนี้คุณอนุทินเนี่ยมีอำนาจเทียบเท่าสสน้อยกว่านะแต่อำนาจเนี่ยล้นฟ้า มากกว่าพรรคที่เป็นรัฐบาลเองอะเราดูจากอาทิตย์นี้ที่เกิดขึ้น วันนั้นพี่ยังแซวเลยบอกว่าแปลกจริงนะพรรคภูมิใจไทยเนี่ย มีสสที่สอง ในสภา แล้วก็มีสวที่หนึ่ง ในสภา
สภาสูง
1 บวก 1อันนี้กลายเป็น3เลยนะ คิดกันดีๆ
คุณอนุทินพูดว่าขาขึ้นไม่ดีชี้ฟ้าตายแล้วขาลงดีกว่าเดินสะดวก
คุณอนุทิน
เท่าที่รู้จักคุณอนุทินจริงไหม
อันนี้ โอเค คุณอนุทินเนี่ยเขาเคยถามพี่ นะบอกว่า ไม่เขาไม่ถามหรอกเขาเคยด่าพี่ <laughs> สารภาพเลยเพราะทอมรู้ไหม คนมาด่าทอมให้กูฟังเยอะมากเลย คบกับทอมทำไมทอมมันเลวอย่างงู้นทอมมันเลวอย่างนี้พี่ก็บอกแล้วว่าแล้วคบกับผมทำไมอ่ะก็ เขาดูคนเขาเป็นคนที่ไม่หูเบาไม่ฟังคนนู้นคนนี้เขาบอกเขาคบกับทอมเนี่ยเพราะเขาไม่ได้ติหรอกว่าใครไม่คบกับทอมเขาแปลกใจว่าทำไมคนดีๆถึงคบกับทอมเยอะ เขาเป็นคนที่มองคนขาด นะเขาเป็นคนที่ ทำงานเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรพอเพียงจริงๆของอนุทินเนี่ย ถามว่า เรื่องนายกเขาอยากเป็นไหมอะไรแบบนี้เขาพูดคำเดียวเลยเขาอยากเป็นนายกที่มาจากเสียงของประชาชน นี่คือชัดเจนมาก เขาไม่อยากเป็นนายกที่สุดท้ายเนี่ยถูกแต่งตั้งหรือถูกเลือกขึ้นมาโดยที่ประชาชนส่วนมากเนี่ยไม่ได้งั้นคุณอนุทินจะเป็นนายกเนี่ยเมื่อพรรคภูมิใจไทย ได้เสียงมากที่สุดในสภานี่คือสิ่งที่เขาพูดกับพี่ตลอด
ถ้าในสถานการณ์นี้ที่ยังเป็นเบอร์สองที่ยังเป็นเสียงที่ไม่ใช่เสียงข้างมากยังไม่ใช่คนที่คนยอมรับ
ใช่
โดยทั่วเนี่ย
แต่น้อง
คุณอนุทินก็ไม่อยากเป็น
แต่คุณอนุทินเขาเป็น engineer เขาเป็นคนที่สร้างตึกอ่ะคนที่สร้างสะพานเขาคิดออกใช่ไหม ถ้าน้องเป็นคุณอนุทินเนี่ยวันนี้น้องนั่งมหาไทยนะ เขาว่ากันนะเราพูดว่าเป็นแล้วกันเพราะเราต้องให้เกียรติทั้งสวหน่อยว่าคุมสว น้องอยากเป็นนายกไหมหรือน้องอยากเป็นคนที่ ขับข้างหลัง นายกเป็นแต่เพียงตำแหน่ง นะก็ได้สายสะพายมาเท่ดี
คุณอนุทินก็ได้ไม่ต่างจากองคมนตรีด้วยซ้ำเทียบเท่าเลย
เข้าใจที่พูดหรือยัง ใช่ไหมงั้นคนเราเนี่ยนะควรจะได้บทเรียนจากคุณอนุทิน อย่าอยากซะจนสุดท้ายแล้วเนี่ยได้แล้วชิบหาย คุณอนุทินเขาไม่มีนโยบายนั้น